สวัสดีครับผมวันนี้ Speed On Air จะพามาชมภาพบรรยากาศงาน Meet and Greet Mario พรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Printer HP ด้านในงานจะเป็นยังไงบ้าง ไป เดี๋ยวผมพาไปชมครับ โอ้โหโอ้โห เครื่องปริ้นเต็มเลย เป็นเครื่องปริ้น HP แบบว่าหลากหลายแบบมาก ทั้งแบบเออ inkjet ink tank นะฮะมีเยอะแยะมาก แล้วเดี๋ยวนี้พามาดูรุ่นยอดฮิตของ HP กันก็คือตัวนี้ นี่ครับคือ HP Smart Tank ห้าแปดศูนย์ All in One สุดจัดขายดีมาก ๆ นะฮะ ทุกรุ่นทุกสมัย เฮ้ย ทุกยุคทุกสมัยพูดผิดอีกแล้ว ก็เดี๋ยวสักพักครับคุณ Mario สุดหล่อของเราก็จะมาร่วมงานนะครับผมภาพบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปรอดูได้เลย
เอ่อนาฬิกามีคน
แต่ว่า
เกินครึ่ง
สีสีฟ้าสีน้ำเงินก็อยู่เหรอ เอาก็หมด ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะโอเคเป็นไงฮะถึงท่อนไหนแล้ว โอเคโอเค
HP Smart Tank Printers
เย้
อยากรถเต่าเพราะว่าพ่อเป็นเยอรมัน แล้วก็ รถเยอรมันที่ถูกที่สุดเลยคือรถเต่า
Beetle
เขาก็เลยอยากให้ผมได้เล่นรถถูกๆเพราะรถเต่าเสียไม่ได้ไม่ได้
อืม เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
HP เท่านั้น
เออ HP นะ
ครับผม
ถ้าเรื่องของ printer HP Smart Pen อันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มันคือ this or that นี่เอง
อ่ะ
อ่ามีสอง choice ให้นะครับ ซึ่งฮะถ้าพร้อมแล้ว คลิก choice ที่คิดว่าถูกต้องมาด้านหน้านะฮะ
แต่ถ้าเป็นนักธุรกิจเรารู้สึกว่าเราได้ทำแบบว่า เอ่อสินค้าที่เราชอบหรือว่าสินค้า
แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้ทำ
อยากเป็นนักแสดง
เนาะโอเคก็เป็นนักแสดงให้เต็มที่เลย
ครับผม จ้ะ
จ้องคอมมาตาเบอร์นะฮะ แต่ถ้าจ้องเธอแล้วจะได้เบอร์ป่ะฮะ
ได้สิจ้องนานๆหน่อยอะ <laughs> มาริเอมาริออยหรือจะสู้ Mario
สายคือเกมจ้องตา เคยจ้องตากับพี่โอไหมฮะ ยังไม่เคยนับ หนึ่ง สอง สาม เป็นไงรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นพี่โอกระพริบแล้ว
ผมกระพริบก่อนเนาะ
ใช่สองสามหันครับเอ้ย
ใจเราไม่ตรงกันพี่
พี่เปิ้ลกับพี่อ้ากระพริบแล้วเหรอ มีอะไรอยากจะบอกพี่โอเป็นพิเศษไหมฮะ
อ่าอยากให้เป็นพรีเซนเตอร์ตลอดไปครับ
โอ้
โอ้โหขอบคุณครับกลับยังไงเดี๋ยวว่าไปส่ง กลับ
ก็ทุกเกมสนุกสนานมากๆนะฮะกับพรีเซนเตอร์ของ HP Printer ครับปรบมือกับพี่ Mario มอเรด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยฮะ
วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมกับภาพบรรยากาศงาน Meet and Greet Mario ขอพูดถึงปรินเตอร์กันหน่อยละกัน ก็จะบอกว่าปรินเตอร์ของ HP เนี่ยเป็นปรินเตอร์ที่ดีนะฮะผมแล้วก็ราคาสามารถจับต้องได้ง่าย มีคุณภาพที่สูงมากๆ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาดูได้ที่เว็บไซต์ Speed Computer นะครับหรือไม่ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าร้านนะฮะเรามีปรินเตอร์ HP จำหน่ายทุกรุ่นเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากคำว่าสวัสดีครับแล้วลาไปก่อนโอ้ยลืม Speed On Air อี พี หน้าจะพาไปชมที่ไหน รอรับชมกันด้วยนะครับกดติดตามมาได้เลยตอนนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ทาง Speedcom ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ